ฉากที่ชอบที่สุดเป็นฉากตอนที่เหมือนถามเอาความจริงจากระหว่างบอสกับแซมมันเป็นอะไรที่แบบฝนก็ตกแล้วแบบยังต้องแสดงตากฝนรีบอีกแบตกล้องก็จะหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบแบบแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองแสดงอารมณ์ออกมาได้ดีที่สุดแล้วเพราะแบบดูแบบมันออกมาจากแบบส่วนลึกที่แบบเฮ้ยกูอยากรู้ความจริงว่ะอะไรเงี้ยก็แบบชอบฉากนี้ที่สุด
คือฉากสามคนที่กำลังทะเลาะกันนะคะที่นัทกำลังจะยิงเอสอะค่ะ
ซีนที่ผมชอบที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นซีนที่ เป็นภาพจินตนาการในความฝันของนัทนะครับ เป็นซีนที่ฆาตกร สวมเสื้อโค้ท แล้วก็เดินท่ามกลาง ดินทรายโคลนที่เปียกแฉะแล้วก็ถือมีดกำลังจะฆ่านัทซึ่งมันเป็นซีนที่ผมแสดงอารมณ์ได้ถึงขั้วมากมันเป็นเหมือนการปลดปล่อยถึงบทตัวละครที่แบบเป็นฆาตกรโดยแท้จริงครับซึ่งเป็นซีนที่ผมถือว่าชอบมากในระดับหนึ่งซีนนี้ครับ
ครับก็สำหรับฉากที่ชอบมากที่สุดก็ คงเป็นฉากตอนเริ่มเรื่องครับที่ทุกคนมาอยู่รวมกัน ก็รู้สึกแบบ มีการ พูดจากันไปกันมาแบบสนุกสนานดีครับก่อนมันเป็นความสนุกสนานแล้วก็ตอนหลังมันก็โยงมาถึงความ ฆาตกรรมอะไรแบบนี้ครับ
ฉากที่ชอบที่สุดเหรอครับ ก็เป็นฉากที่ อยู่ที่บ้านร้างครับ ที่เป็นฉากที่ นางเอกตื่นขึ้นมาด้วยไม่รู้ว่าตัวเองที่ไหน ซึ่งผมว่าฉากนั้นมันเป็นฉากที่ เข้ากับเรื่องและสามารถดึงอารมณ์คน ได้ดีเลยครับ
สำหรับฉากที่ชอบที่สุดนะคะ อาจจะเป็นฉากฝนตกค่ะ ก็เพราะว่าเป็นฉากที่รู้สึกว่าถ่ายยากที่สุดแล้ว แล้วก็ต้องเดินวนกล้องเดี๋ยวจะมีเบื้องหลังให้ดูกันนะคะ ก็คือผู้กำกับเนี่ยก็ถ่ายวนไปค่ะพวกดิฉันก็เดินตามหนีมุมกล้องหลุดให้หลุดเฟรมนะคะ เป็นอะไรที่สนุกสนานแล้วก็เฮฮามากค่ะ แล้วก็มีเสียงฝนตกปั๊บแป๊ะแป๊ะแป๊ะใส่ลมนะคะ รู้สึกว่าแหมเป็นอะไรที่ สนุกมากแล้วก็เป็นอุปสรรคที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ถ้าจะเป็นฉากที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็น ฉากตอนฝนตกกันนั่นแหละครับที่เป็นฉาก3คนเนี่ยสังเกตนะครับว่าในฉากนั้นจะมี3คนที่เป็น object หลักๆที่เราถ่ายอยู่แต่ว่าเสียงเดินเนี่ยถ้าลองฟังดูดีจะมีเสียงเป็นเหมือนเป็น10เท้าเลยอ่ะเพราะว่าเสียงทีมงานต้องไล่กล้องไล่บางทีก็ติดชอบฉากนั้นมากมันเป็นฉากอะไรที่สนุกมากๆเลยครับ
สำหรับฉากที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นฉากกางเต็นท์นะครับ เพราะพอได้กางเต็นท์หรือมันนึกถึงตอนที่เราเข้าค่าย อะไรไม่ว่าจะเป็นลูกเสือหรือค่ายรดหรือนททปัจจุบันนะครับ มันเป็นอะไรที่รำลึกความหลังอะ
ครับสำหรับฉากที่ผมชอบมากที่สุดคือผมชอบ ตรง นักแสดงหญิงนะครับนัดวิ่งหนีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำ ผมดูแล้วเหมือน เหมือนเขาเคยผ่านการแสดงมาเยอะแยะมากเลยครับ
ฉากที่ชอบที่สุดอะเหรอคะชอบฉากที่ตอนฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วทุกคนต้องเดินเป็นวงกลมอย่างเงี้ย แล้วก็เดินวนวนวนตากล้องก็ต้องคอยถ่าย ส่วนหนูก็ถือร่มให้ตากล้อง <laughs> ป้องกันกล้องยิ่งชีพค่ะ แต่ตากล้องช่างตากล้องแล้วกัน ก็ ฉากนั้นทรหดมากค่ะ สนุกสนุกสนุกเพราะว่าต้องเดินถือรองเท้าให้นักแสดงด้วย ถือเครื่องสำอางกลัวเปียกทุกอย่างต้องอยู่กับเราหมดเลย ก็ สนุกชอบประทับใจฉากนี้ค่ะ